สวัสดีครับ พบกับกู๋เล็กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ โดยที่ จะมาเริ่มที่การขุดหา จาวปลวกกันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ จาวปลวกรังของปลวกนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะ ไปทำน้ำหมัก จาวปลวกกันนะครับ ครับนี่นะครับก็คือจาวปลวก ที่เราไปขุดมาเมื่อวานนี้นะครับ เราก็ได้จาวปลวกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ได้หุงข้าวไว้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมหุงข้าวไว้ สามกิโลนะครับ ผมก็จะใช้จาวปลวกสามกิโลนะครับ นี่นะครับสามกิโลบวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ บวกลบนิดหน่อยไม่เป็นไร เราก็จะมาใส่ถังไว้นะครับ ถังนี้ใช้สำหรับหมักครับ ก็ ต้องมั่นใจนะครับว่าถังไม่รั่ว การหุงข้าวนี่ไม่ต้องหุงสุกมากนะครับ เอากึ่งสุกกึ่งดิบ นี่นะครับ เราก็จะใช้จาวปลวกสามกิโลด้วยกันนะครับ อันนี้เราจะทำเป็นหัวเชื้อไว้นะครับ หัวเชื้อไว้ แล้วเราก็ค่อย ผสมน้ำอีกทีนะครับ อันนี้หนึ่งกิโลแล้วนะครับ หนึ่งกิโล ครับเราก็จะผสมนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ระหว่างข้าวกับ จาวปลวกของเรานะครับ นี่ดูกันชัดๆนะครับ นะครับ เราก็จะบี้ครับ บี้ง่ายมากเลยนะครับจาวปลวก กรอบมากครับ ของแท้ครับ ขุด มาจาก จอมปลวก เราก็ไปขออนุญาตเจ้าปู่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปขุด เพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์ครับ คนเข้ากันให้ทั่วนะครับ ให้ทั่ว ไหนที่เป็นก้อนใหญ่แล้วก็พยายามบี้ให้เป็นก้อนเล็กที่สุดนะครับ เศษใบไม้ก็เอาออกด้วยครับ นี้เราทำแบบสูตรเข้มข้นเลยนะครับ ปกติบางคนเขาจะใช้จาวปลวก แค่ ครึ่งกิโลนะครับ ข้าวสามกิโล น้ำสิบลิตรนะครับ แต่ของผมนี่จะใช้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ เพื่อที่จะไว้ หมักหัวเชื้ออย่างอื่นให้ต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้เรามาทำเป็นหัวเชื้อเริ่มต้นก่อนนะครับ เป็นเชื้อตั้งต้นก่อนครับ ผมลองศึกษามาแล้วนะครับว่าจุลินทรีย์ที่ใช้หลายๆตัว <coughs> ตัวอื่นเขาก็จะใช้เป็น พวกน้ำตาลเป็นตัวเลี้ยงเชื้อนะครับ หรือกากน้ำตาลนะครับ ซึ่ง ผมดูแล้ว ถ้าเราทำปริมาณมากแล้วก็ ใช้เงินไม่น้อยนะครับ ในการที่จะซื้อกากน้ำตาล เพราะกิโลนึงก็ ถ้าไม่มีตังค์ก็แพงเหมือนกันนะครับ แต่ ทำจุลินทรีย์จาวปลวกนี่จาวปลวกเราก็ไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็หาขุดเอาตาม ปลายนาของเรา ปลายสวนของเราที่มีจอมปลวกขึ้นนะครับ แล้วข้าวเราก็มีครับ ไม่ได้ซื้อครับ แต่ถ้าใครซื้อข้าวก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ แต่คนส่วนมากแถว บ้านเราก็จะมีข้าว เป็นหลักอยู่แล้วนะครับในการทุกครอบครัว เพราะเขาเราก็รับประทานข้าวกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ ครับก็พอได้แล้วครับ แตกตัว อยู่ในเกณฑ์ที่ น่าพอใจแล้วครับ ร่วนสุยแล้วครับ ทีนี้เราก็จะใส่ถังหมักไว้นะครับ สามวันแล้วเราจะเติมน้ำ ครับเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้สามวันนะครับ ใช้กระสอบ สอบคลุมแล้วก็ปิดนะครับ เพื่อป้องกัน แมลงกินนะครับ ป้องกันป้องกันแมลงเกิดไปกิน กระสอบนี่ยัง สามารถระบายอากาศได้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วอีกสามวันเราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ครบสามวันแล้วนะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่า หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้เป็นยังไง นี่นะครับมาดูกันเลยครับ เปิดให้ดูสดๆ โอ้โห นี่ครับ เชื้อเดินดีมากนะครับ เชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ ไอตัวสีเขียวนี่ก็จะเป็นเชื้อ ในส่วนของไตรโคเดอร์มานะครับที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะผสมน้ำ เป็นน้ำซาวข้าวนะครับลงไปนะครับ โอ้ ผมก็จะค่อยๆบี้นะครับ รู้สึกว่าจะเยอะ เยอะมากนะครับ เชื้อเดินดีมากครับ เพราะว่า เราใช้ จาวปลวกในปริมาณที่มากเพื่อที่จะให้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ กลิ่นหอมเหมือน แป้งข้าวหมาก เป็นคล้ายๆกับเป็นยีสต์ ที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็จะคน เพื่อที่จะให้ ข้าว ที่เราหมักไว้แตกตัวนะครับ กลิ่นหอมแสดงว่าเริ่มที่จะใช้ได้นะครับ ถ้า เชื้อไม่เป็นนี่ก็คือมันจะเหม็นนะครับ เหม็นเน่า นี่แสดงว่าเชื้อเขาเดินดีมากครับ หยุด หยุดละ ครับเมื่อกวน ได้ที่แล้วผมก็จะ หยุดนะครับแล้วก็จะปิดฝา ยังมีก้อนนะครับมีก้อนอยู่นิดนึง เราก็ต้อง บี้ซะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ก้อนแตก การเดินของเชื้อก็จะได้ดีขึ้นครับ จะปิดฝานะครับพอแล้วนะครับ ปิดฝา ผมก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมาเก็บไว้ ตรงที่มีแดดร่มลำไรนะครับ ประมาณนี้นะ ให้ ไม่โดนแดดมากจนเกินไปนะครับเพราะว่า เขาจะให้ได้มี ลมบ้างแล้วก็ได้รับแดดบ้างนะครับ เพื่อที่จะว่า มีอุณหภูมิ พอเพียงพอที่จะให้เขาได้ เดินเชื้อนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราก็ จะเพิ่มน้ำโดยการเราจะเปลี่ยนถังนะครับ เพื่อที่จะให้ปริมาณ ได้เยอะขึ้น แล้วผมก็จะมาทำให้ดูอีกทีนะครับ ในวันถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราก็ได้เติมน้ำซาวข้าวไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ นะครับโอ้ เชื้อเดินดีมากครับ มีกลิ่นหอมเห็นนะครับมีฟองขึ้นเยอะแยะมากเลยเชื้อเดินดีมากครับ ผมก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ไม่แน่ใจว่าถังรั่วหรือเปล่านะครับ ขอดูนิดนึง ครับเพื่อไม่เป็นความไม่ประมาทเดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนถังนะครับ เราก็จะทำการเปิดแล้วก็คนอย่างนี้ไป จนครบเจ็ดวันนะครับ แล้วเราก็ จะสามารถไปใช้ได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็การทำ น้ำหมัก จุลินทรีย์จาวปลวกก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้า ชอบ ก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ